เคยได้ยินปริศนาโบราณเกี่ยวกับความสำเร็จกับความสุขไหมครับ เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมาเป็นพันๆปีเลยนะ แต่เชื่อไหมครับว่าคำตอบของเรื่องนี้เนี่ยอาจจะซ่อนอยู่ในมุมมองของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่นี่เอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ อย่าเพิ่งนับว่าใครมีความสุขจนกว่าเขาจะตาย โอ้โห เป็นคำพูดที่ทั้งโด่งดังแล้วก็ฟังดูแปลกๆนะครับ นี่คือคำพูดของโซลอนปราชญ์ชาวกรีกโบราณ ที่กล่าวไว้กับกษัตริย์โครซอส ซึ่งเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกยุคนั้นเลยก็ว่าได้ เอ๊ะ แล้วทำไมโซลอนถึงพูดแบบนั้นล่ะครับ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่กันแน่ ทำไมต้องรอให้ถึงตอนจบถึงจะตัดสินชีวิตคนคนหนึ่งได้ นี่แหละครับ คือปริศนาสำคัญที่เราจะมาไขคำตอบกันในวันนี้ เราจะมาดูกันว่ามันมีปัญญาอะไรซ่อนอยู่ในคำแนะนำที่ฟังดูเหมือนจะมองโลกในแง่ร้ายแบบนี้ เบาะแสแรกเลยนะครับ มันซ่อนอยู่ในวิธีที่เรามองคำว่าประวัติศาสตร์นี่แหละครับ เรื่องของเรื่องคือมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่าแค่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง ลองนึกภาพตามนะคะ ไอ้เส้นทางสีเหลืองที่เราเห็นเนี่ย ก็เปรียบเหมือนกับความเป็นจริง หรือประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริง แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่ผลลัพธ์เดียวจากความเป็นไปได้อีกเป็นล้านๆอย่างที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ไม่ได้เกิดขึ้น ซึ่งก็คือไอ้เส้นทางอื่น ๆ ที่เรามองไม่เห็นนั่นแหละครับ ทีนี้ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คนส่วนใหญ่ก็จะมองว่า อ๋อ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ มันถูกกำหนดมาแล้ว แต่ถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแค่หนึ่งในความเป็นไปได้ที่ถูกสุ่มขึ้นมาเท่านั้นเอง เนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของแนวคิดที่เรียกว่า ประวัติศาสตร์ทางเลือก พูดง่าย ๆ ก็คือ ชีวิตเราเนี่ยก็เหมือนกับการเดินทางอยู่บนเส้นทางตัวอย่างแค่เส้นทางเดียว ทั้งๆที่มันมีเส้นทางอื่นอีกนับไม่ถ้วนที่เราอาจจะเลือกเดินได้ แต่เราไม่ได้เลือก แล้วเราก็ไม่มีทางรู้เลยว่า ถ้าวันนั้นเราเลือกอีกทาง ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง เอาละครับ แล้วทีนี้ไอ้แนวคิดเรื่องเส้นทางที่ซ่อนอยู่เนี่ย มันจะมาเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อคำว่าความสำเร็จได้ยังไง มาดูกันต่อเลยครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะฮะ ลองดูตัวอย่างนี้ คนสองคนมีเป้าหมายเดียวกันเลยคืออยากรวย คนหนึ่งเป็นทันตแพทย์ทำงานหนักมาหลายปี เส้นทางของเขาคือความเสี่ยงต่ำมาก ส่วนอีกคนรอดมาจากการเล่นรัสเซียนรูเล็ต คือเหนี่ยวไกครั้งเดียวแล้วรอดมาได้ โคตรเสี่ยงเลยใช่ไหมครับ จะเห็นว่ากระบวนการกับความเสี่ยงของสองคนนี้มันต่างกันคนละขั้วเลย และนี่แหละครับคือประเด็นสำคัญ ทั้งคู่จบลงด้วยเงิน สิบ ล้านเหรียญเท่ากันเป๊ะ ผลลัพธ์ภายนอกมันดูเหมือนกันเด๊ะเลย แต่มันหลอกตาเราครับ เพราะคุณภาพและความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ในแต่ละเส้นทางน่ะ มันเทียบกันไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว อ่ะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ลองนึกภาพตามนะครับ มีคนคนหนึ่งกำลังขับรถข้ามสะพานไม้เก่าๆ ที่ผุพัง ดูแล้วแบบพร้อมจะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อเลย แล้วผลลัพธ์ก็คือ เขารอดครับ ขับข้ามไปถึงอีกฝั่งได้อย่างปลอดภัย ไม่น่าเชื่อเลย คำถามสำคัญก็คือ เราจะตัดสินคนคนนี้ยังไงดีล่ะครับ จะบอกว่าเขาเป็นคนขับรถที่เก่ง มีฝีมือ หรือว่าเป็นแค่คนโชคดีกันแน่ คือถ้าเรามองแค่ผลลัพธ์ เราก็จะบอกว่า โห เก่งสุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราคิดแบบวิทยาศาสตร์ เราจะมองไปที่กระบวนการที่มันอันตรายสุดๆ แล้วจะรู้เลยว่าจริง ๆ เขาแค่โชคดีที่สะพานมันไม่พังลงมาในรอบนี้ ในประวัติศาสตร์ทางเลือกอื่น ๆ อีกนับไม่ถ้วนเนี่ย ผลลัพธ์อาจจะเป็นหายนะไปแล้วก็ได้ นี่แหละครับคือความแตกต่างที่สำคัญ แล้วอะไรล่ะ คือตัวตัดสินที่แท้จริง ระหว่างฝีมือกับโชคคำตอบก็คือ เวลานั่นเองครับ ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนมากครับ คือในระยะสั้นๆ เนี่ย ผลลัพธ์มันจะเต็มไปด้วยเสียงรบกวน หรือก็คือพวกโชค พวกความฟลุกต่างๆ นั่นแหละครับ มันอาจจะทำให้คนคนหนึ่งดูเหมือนประสบความสำเร็จได้ แต่พอเวลาผ่านไปนานพอ ในระยะยาว สัญญาณ หรือก็คือฝีมือกับคุณภาพที่แท้จริงเท่านั้น ที่จะถูกเปิดเผยออกมา และนี่แหละครับ คือการเชื่อมโยงทุกอย่างกลับไปที่คำเตือนของโซลอน โซลอนเข้าใจโดยสัญชาตญาณเลยว่า ต้องรอ รอให้เวลาทำหน้าที่เป็นตัวกรองของมันไปก่อน รอจนกว่าเสียงรบกวนจากโชคชะตาจะจางหายไป แล้วเหลือไว้แต่เพียงสัญญาณของคุณภาพที่แท้จริงในชีวิตของคนคนนั้น เอาละครับ ตอนนี้จิ๊กซอว์ทุกชิ้นมาอยู่ตรงหน้าเราแล้ว เราพร้อมแล้วที่จะไขปริศนาที่เราตั้งคำถามไว้ตั้งแต่ตอนแรก เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญก็คือโซลอนน่ะไม่ได้เป็นคนมองโลกในแง่ร้ายเลยแม้แต่น้อยครับ แต่เขามีความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากๆ เกี่ยวกับความน่าจะเป็น และธรรมชาติของโลก ซึ่งเป็นแนวคิดที่ล้ำหน้าไปไกลกว่าคนในยุคนั้นมาก แล้วก็ยังคงใช้ได้ดีมาจนถึงทุกวันนี้เลย สรุปก็คือโซลอนเข้าใจหลักการสำคัญ สาม ข้อนี้ครับ ข้อแรก สิ่งที่เราเห็นเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง ยังมีเส้นทางอื่น ๆ อีกมากมายที่เรามองไม่เห็น ข้อ สอง ผลลัพธ์ที่ดีไม่ได้แปลว่ากระบวนการมันดีเสมอไป และข้อ สาม มีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะพิสูจน์ได้ว่าความสำเร็จนั้นเป็นของจริงหรือเปล่า และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดของเราในวันนี้ครับ ความสำเร็จที่แท้จริงน่ะ มันไม่ได้วัดกันที่ผลลัพธ์สุดท้ายเพียงอย่างเดียว แต่มันวัดกันที่คุณภาพของกระบวนการที่นำไปสู่ผลลัพธ์นั้นต่างหาก และสุดท้ายนี้ ผมก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับ ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตที่ผ่านมา ความสำเร็จต่างๆ ที่เคยมี มีเรื่องไหนบ้างที่มาจากฝีมือและกระบวนการที่ดีจริง ๆ และมีเรื่องไหนบ้างที่เป็นเพียงแค่การเดินทางบนเส้นทางตัวอย่างที่โชคดี เท่านั้นเอง